กราบสวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมั่วไปทั่ว Channel วันนี้ก็เป็นเมนู มาม่าสถานการณ์เหมือนเดิมน้ำยังท่วม ตอนนี้อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับ ก็มากินมาม่าครับผม มาม่าบรรยากาศใต้แสงเทียน จุดเทียนกินข้าวนอกบ้าน บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านโอ้โหกินข้าวข้างศาลครับ บรรยากาศได้เลยเอามาครับ อื้อหืออร่อยนะ อร่อยจริงๆอื้อหือกินเพื่ออยู่ครับ เอาชีวิตรอดในสวน มาม่าหนึ่งห่อต้มในหลักใช้น้ำไม่เยอะบรรยากาศใช้ได้เลย เย็นเยือกแบบว่า บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านใต้แสงเทียนอื้อหือเอาลมพัดเรียบร้อยไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ย อยู่ดีๆเทียนก็ดับลมพัดเทียนดับเฉยโอ้ยโอ้โหบรรยากาศขนลุกๆยังไงไม่รู้ครับ แต่ก็กินต่อ อื้อหือ ไม่ไหวแล้วครับ รู้สึกขนลุกขนหัวลุกเลยครับ